สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ preview ซึ่งแน่นอนนะครับว่า Before the Game วันนี้มีเกมตกค้างอยู่นัดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการแข่งขันคู่ระหว่างเชียงใหม่ FC กับสุพรรณบุรีนะครับ เป็นเกมตกค้างที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในโซนหนีตายสีแดงจัดๆเลยนะฮะ นั่นก็คือเชียงใหม่นะครับอยู่อันดับ 15 แล้วก็สุพรรณบุรีอยู่อันดับ 16 ของตารางนะครับ วันนี้จึงเป็นเกม เขาบอกว่าเป็นคู่เล็กแต่มันไม่เล็กนะฮะ อยู่โปรแกรมการแข่งขันกันนะครับ เตะกัน 6 โมงเย็นนะครับ เล่นที่สิงห์สเตเดียมจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งก็เชียงใหม่ไปเล่นที่นั่นหลายนัดแล้วนะฮะ
ใช่ครับ ผลถ้าเกมนี้ผลเสมอหลายๆทีมอย่างชัยนาทสุโขทัยโคราชอาจจะเบาใจนะครับแต่ว่าถ้าคู่นี้มีผลแพ้ชนะนะครับจะกระเทือนในการลุ้นแชมป์ทันทีนะครับ
ครับเราไปดูตารางคะแนนก่อนที่จะลงสนามในนัดนี้กันนะครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นนัดที่ 25 นะครับ จบวันนี้แล้วเนี่ยทุกทีมจะเตะเท่ากันหมด 25 นัดนะฮะ
ใช่ครับจะเหลือ 5 เกมนะครับบุรีรัมย์ 48 เชียงราย 47 การท่าเรือ 43 ตาม 5 คะแนนนะครับทรูแบงคอก 41 โอ้โหตาม 7 คะแนนสมุทรปราการซิตี้ 38 ตาม 10 คะแนน SCG เมืองทอง 37 ตาม 11 คะแนนนะครับตราด 33 เท่ากับชลบุรีนะครับ ขณะที่ราชบุรี 32 PTT ระยอง 31 เท่ากับ PT ประจวบนะครับโคราชเปลี่ยนโค้ชแล้วนะครับ28สุโขทัย 27 ชัยนาท 24 เท่าเชียงใหม่สุพรรณบุรี 22 ถ้ามองจากตรงนี้อาจจะตัดตกชั้น อยู่ที่อันดับ 12 ถึง 16 อาจจะนะ
อาจจะนะครับ
ครับ
คือวันนี้มันมีผลมากๆเพราะว่าถ้าคู่นี้เสมอกันนะครับ เสมอกันปั๊บเนี่ยนะฮะ เชียงใหม่จะได้ขึ้นมาหนึ่งอันดับนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าหน้านะฮะขอดูตารางตรงนี้หน่อย20ถ้าเสมอกันนะฮะเชียงใหม่จะมี25คะแนน
ครับ ครับ
นั่นก็คือเชียงใหม่จะขึ้นไป1อันดับแต่ยังไม่พ้นโซนแดงนะฮะขณะที่สุพรรณ23ก็ยังต้องยื้อกันต่อไปถ้าเสมอนะฮะ
ครับ
ก็คือแต่ว่าเป็นการยื้อกันที่3ทีมเนี่ยจะกอดคอกันจมน้ำตรงข้ามกันนะครับถ้าเชียงใหม่ชนะ เชียงใหม่มี27คราวนี้เนี่ยจะไปเกี่ยวพวกโคราชสุโขทัยลงมา
โอ้โห
เอี่ยวด้วยเลยตรงที่จะตกชั้นนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่า สุพรรณชนะ อันนี้เนี่ยพวกโคราชสุโขทัยก็
ครับ
ไม่ได้แบบ กังวลเท่าไหร่เพราะว่า3ทีมเนี่ยจะมาใกล้กันก็คือ25 24 24สุพรรณจะขึ้นไปอันดับ14 แล้วก็ชัยนาทกับเชียงใหม่จะหล่นลงมา24
ครับ
24แต่ก็ยังต้องยื้อกันอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับเชียงใหม่แล้ว มีความสำคัญมากๆเลยสุพรรณก็เหมือนกันสุพรรณเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย ต้องไม่แพ้ฮะคือ
ใช่ครับ
การแพ้เนี่ยหมายถึงว่าการเสีย6คะแนนนะฮะส่งให้เชียงใหม่ขึ้นไปด้วยแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ ไม่มีคะแนนด้วยจะโดดเดี่ยวเลยถ้าแพ้นะฮะ
ใช่ครับถ้าแพ้เกมนี้ สุพรรณบุรีจะเท่ากับตามทีมที่หนีตายเนี่ย6คะแนนเลยนะ5คะแนนเลยนะจะ
ใช่ครับ
22เป็น27นะครับกับ27ขณะที่เชียงใหม่ถ้าวันนี้ชนะอย่างที่บอกกันจะไปเป็น27เท่ากับโซนตกชั้นเนี่ยจะมี27คะแนนนั่นจะส่งผลให้ PTT ระยอง PT ประจวบแล้วก็ราชบุรียังไม่ชัวร์เลย
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวไปดู สถิติของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับในการเจอกันมาแล้วก็ใน5นัดหลังสุดของทั้งคู่ฮะ
ไปเลกแรกนะครับ ผลงานที่เจอกันเนี่ย เลกแรกเนี่ยเชียงใหม่ชนะสุพรรณมานะครับ2-1นะครับขณะที่ ฤดูกาล 2011 นู้นเลยนะครับเสมอกัน1-1ทั้ง2เกมในลีกรองนะครับ ขณะที่5เกมหลังของเชียงใหม่ดูดีๆนะครับว่าผลการจบสกอร์ของเชียงใหม่เนี่ยโอเคเลยยิงได้ทุกเกมนะครับเชียงใหม่ชนะโคราช 5-1 แพ้ตราด1-3ชนะชลบุรี2-1เสมอชัยนาทนะครับในเกมเยือน2-2แพ้สิงห์เชียงราย1-2นะครับ
ไม่เลวนะฮะ5นัดมี7คะแนน
ใช่ครับแล้วก็
เพียงแต่ว่าคะแนนในเลกแรกเขาไม่ดีเลย
ใช่แล้วก็ยิงได้ทุกเกมนะครับขณะที่ทีมเยือนหน่อยทีมเยือนสุพรรณบุรี สุพรรณบุรี 5 เกมหลัง สุพรรณบุรียิงได้ทุกเกมเหมือนกันนะครับ แต่ว่า คือยิงได้นัดละประตู นะครับ ชนะตราด1-0 เสมอทรูแบงคอก 1-1 เสมอโคราช 1-1 เปิดรังแพ้การท่าเรือ 1-3 แล้วก็แพ้ SCG เมืองทอง 1-4 ในเกมเยือนนะครับ 2 เกมเสีย 7 ประตูนะครับ
5 นัดสุดท้ายนี่มี 4 คะแนนเท่านั้นเองนะครับสำหรับเชียงใหม่นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปติดต่อผู้สื่อข่าวของเรานะครับ วันนี้อยู่ที่ สิงห์สเตเดียมนะครับที่จังหวัดเชียงรายสังเวียนเหย้าของเชียงใหม่
ครับ
FC ในการแข่งขัน ฤดูกาลนี้เลข 2 ของฤดูกาลนี้นะฮะเชียงใหม่เนี่ยนะครับนัดสุดท้ายพวกเขาจะเจอกับบุรีรัมย์นะฮะที่สนามแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ในเกมที่ 30 ซึ่งถ้าหากว่าเชียงใหม่ยังลุ้นหนีตายอยู่แล้วก็บุรีรัมย์ยังลุ้นแชมป์อยู่จะเป็นเกมที่ดุเดือดมากนะครับอ่ะพร้อมนะครับผู้สื่อข่าวของเราสวัสดีครับ
ใช่ครับ
ทีมงานคุณตะวันครับ คุณตะวันเชิญฮะ
ครับสวัสดีครับ
คุณตะวันครับ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สนามสิงห์เชียงรายนะครับก็ถือว่าเป็น รังเหย้าที่เชียงใหม่ FC เนี่ยเป็นใช้ในฤดูกาลนี้จนถึงจบฤดูกาลนี้นะครับผมก็รายชื่อเนี่ยทั้งสองทีมออกมานะครับระหว่างเชียงใหม่ FC พบกับสุพรรณบุรีอย่างที่ทราบนะครับวันนี้เป็นเกมที่สำคัญมากเป็นเกมไทยลีกนัดตกค้างซึ่งถือว่าเป็นคู่สุดท้ายละเพราะว่าจะปิดเบรกให้กับทีมชาติไทยลงแข่งเกมคัดบอลโลกนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของทีมสุพรรณบุรีนิดนึงนะครับส่งทางด้าน ดาวรุ่งลงมา2คนเป็นตัวจริงเลยนะครับทางด้านทั้ง มีโชคนะครับมีโชคมหาสรานุกูลแล้วก็ สุปวีมีปะทางนอกนั้นก็จะมีชุติพลทองแท้กิยเมดอราตอเล่เคลตันซินวานะครับอาทิตย์ดาวสว่างขณะที่เจ้าถิ่นนะครับ ก็ยังมีชุดเดิมๆเลยนะครับตัวเก่งเลยมุตฟาอัสซอยณัฐวุฒิสมบัติโยธาอภิสิทธิ์โสรดาพิชิพงษ์เฉยฉิวนะครับแล้วก็เอลิอันโดตัว standby ที่น่าสนใจก็ยังมีอย่างไคเก้ครับ ก่อนเกมในวัน โอกาสคุยทั้งสองโค้ชเลยนะครับทางด้านอเดบาโยแล้วก็ทางด้านโค้ชอั๋นนะครับอเดบาโยก็บอกว่า เป็นเกมที่หนักนะครับผมมาเกมเยือนเกมเนี้ยแล้วก็เกมก็ต้องทุกเกมต่อจากนี้มันต้องการแต้มแล้วตอนเนี้ยเชียงใหม่เขาก็อยู่ในโมเมนตัมที่กำลังดีด้วยเกมนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับถ้าสุพรรณจะต้องหนีตกชั้นเนี่ยอเดบาโยบอกว่าต้อง3แต้มให้ได้สถานเดียวครับขณะที่ทางด้านโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพก็บอกว่า ก็ศักยภาพทีมตอนนี้แล้วก็นักเตะพร้อมนะครับแล้วก็มั่นใจเล่นในบ้านเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นที่จะต้องเก็บ3แต้มเพราะและอีกบอกว่าถ้าเก็บ3แต้มได้ในนัดเนี่ยในนัดต่อๆไปนักเตะก็มีกำลังใจนะครับสตาฟโค้ชทีมงานผู้บริหารเชื่อว่ายังมีโอกาสลุ้นหนีตกชั้นนะครับส่วนบรรยากาศนะครับรอบสนามวันนี้ต้องบอกว่าคึกคักนะครับ แม้ว่าแฟนบอลเชียงใหม่เนี่ยเดินทางมาก็ถือว่าไกลนะแต่ก็เดินทางมาให้กำลังใจกันหลายคนเลยบริเวณหน้าสนามใส่เสื้อสีแดงเป็น เสื้อทีมเหย้าของเชียงใหม่นะครับก็หลายคนเลยไม่คิดว่าเกมกลางสัปดาห์แบบนี้ก็ มาให้กำลังใจกันเยอะส่วนแฟนบอลสุพรรณเนี่ยก็มาจำนวนหนึ่งนะครับก็ถือว่าไม่มากเช่ารถตู้กันมาเองครับผมได้พูดคุยสนทนาเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้แล้วก็ได้สอบถามด้วยว่า สถานการณ์เป็นอย่างเงี้ยเราจะเชียร์กันต่อไหมอะไรไงแฟนบอลพันธุ์แท้ก็บอกว่าไม่ว่าทีมจะไปอยู่จุดไหนเนี่ยเขาก็จะเชียร์สุพรรณบุรีต่อไปครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง สภาพบรรยากาศครับวันนี้ค่อนข้างเคลียร์ฮะไม่มีเมฆฝนไม่มีแสงแดดแต่ ออกจะอบอ้าวไปนิดนึงครับผม
มองว่าเกมนี้ใครน่าจะมีโอกาสเก็บ3คะแนนมากกว่ากันครับ
ผมมองแล้วนะครับด้วยโมเมนตัมนะเอาความเห็นส่วนตัวผมว่า เชียงใหม่ FC เนี่ย ถอยหลังหกล้มอยู่ละแล้วก็เป็นเกมที่ทั้งเชียงใหม่ FC เนี่ยต้องการ3แต้มแล้วมีโอกาสที่จะดีดหนี ไปแซงสุโขทัยด้วยเพราะว่าถ้าเขาชนะเนี่ยลูกได้เสียเขาจะดีกว่าสุโขทัยนะครับจะหนีชัยนาทไปอีกต่างหากเนี่ยความมุ่งมั่นอยู่ที่ เชียงใหม่ FC และความเป็นได้เปรียบอยู่ที่ เล่นในสิงห์สเตเดียมนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านด้วยผมมองไปที่เชียงใหม่เนี่ยน่าจะชนะนี่ประมาณ1ประตูหรือ2ประตูด้วยซ้ำยิ่งถ้าได้เร็วแล้วสุพรรณไปเปิดเกมบุกเอาคืนเนี่ย เรียบร้อยแน่ครับน่าจะโดนแนวรุกของเชียงใหม่เล่นงานเหมือนที่เล่นงานโคราชไปนะครับผม
อืม
ส่วนถ้าถามถึงเรื่องเนสกาแฟนะครับขออนุญาตนิดนึงนี่ผมดกไป2กระป๋องแล้วนะครับ
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณมาก
สุดยอด
ครับผม
ครับ
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ทีมงานเราไปถึงเชียงรายนะครับไปดูเชียงใหม่เตะนี่
ครับ
ในรถเนี่ยเราบรรจุให้เลยฮะใส่กระติกไปเลยเนสกาแฟนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ง่วงที่ไหนรู้สึกว่าอ่อนเพลียที่ไหนนะครับเนสกาแฟเอสเปรสโซ่
อืมอืม
roast อิ่มอร่อยเข้มเกินคาดเชิญคุณเปิดดื่มได้เลยนะฮะผมโชว์ให้ดูนะฮะ
ครับ เมื่อวานเนี่ยคุณตะวันเนี่ยเดินทางตอนดึกๆ
เที่ยงคืนใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เป็นเพื่อนทั้งคน ขับรถนะฮะแล้วก็ทั้งตัวเองด้วยนะครับก็สดชื่น
ครับ
ถึงเชียงรายโดยสวัสดิภาพกับเนสกาแฟกระป๋องเอสเปรสโซ่
ใช่ครับ
roast อิ่มอร่อยเข้มเกินคาดนะฮะ
ครับ
ดูจากรายชื่อผู้เล่นวันนี้แล้วนะครับจะเห็นว่าใน 11 คนแรกเนี่ยนะครับก็ของ เชียงใหม่เอง
ครับ
ค่อนข้างจะพร้อมพอสมควรนะครับพิชิตพงษ์เฉยฉิวนี่นะฮะเราไล่ดูฮะนฤทธิ์ทวีกุลก็เป็นประตู มือหนึ่งของทีมอยู่แล้วเอเลียนโดช่วงหลังก็ยิงประตูได้บ่อย
ครับ
อัตซอนก็เป็นแกนหลักในแดนหน้าณัฐวุฒิสมบัติโยธานี่ก็มีบทบาทมากมาจากราชบุรีนะครับอภิสิทธิ์โสรดา โชติพัฒน์พุ่มแก้วพิชิตพงษ์เฉยฉิวนี่ก็เอาความเก๋าลงไปเล่นอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะฮะอรรถวิทย์สุขช่วยนะครับ
เอเวอร์สัน
เอ เวอร์สันนะฮะแล้วก็วรวุฒินามเวชวันใหม่เศรษฐนันนะฮะจะน่าสังเกตนิดหนึ่งตรงที่ว่าสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วซึ่งเป็นตัวหลักมาตลอดไม่ได้ลงนะฮะ
ครับ ครับ
ตัวสำรองมีให้เลือกค่อนข้างน้อยนะครับมีเดชาสะอาดโฉมมีสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้ว ประมาณนี้นะฮะก็อาจจะเป็นขนาดทีมเล็กไปนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ ก็วันนี้ แนวรุกที่ดึงมาในเลขที่2 ไคเก้นั่งสำรองนะครับขณะที่สุพรรณบุรีเนี่ยก็ยังเป็นชุดเดิมๆแต่น่าสังเกตว่าณัฐพงษ์สมณะแบ็กซ้ายที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมมาตลอดนั่งสำรองนะครับวันนี้วสันต์หมแสนอวาโดซินวาอาทิตย์ดาวสว่างประสิทธิ์จันทุมชุติพลทองแท้ดินาตอเล่นะครับสุประวีมีประทังอดุลละโสมีโชคมหาสรานุกูลคิสตันซินวานะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างเดโต้นะครับ
ไคเก้คนหนึ่ง มองจากตรงนี้นะฮะดูผู้เล่นของสุพรรณบุรีแล้วเนี่ยขุมกำลังสำรอง มี ตัวที่น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้มากกว่าไม่ว่าจะเป็นธนาสิทธิ์สิริพลานะครับณัฐพงษ์สมณะนี่ก็เก๋ากสิเดชเวทยาวงศ์หรือแม้กระทั่ง สิริมงคลจิตบรรจงเหล่านี้นะฮะก็เป็นทางเลือกของเชียงใหม่นะครับเกมคู่นี้นะฮะเรทเปิดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็ทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับเชียงใหม่เป็นต่ออยู่นิดหน่อยนะฮะในราคาปลาตะกลมนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการให้ราคากับเจ้าบ้านเลยนะฮะมองมุมว่าเจ้าบ้านมีโอกาสชนะมากกว่าที่จะแพ้นะครับแต่ว่าเกมมันใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับแล้วก็คงต้องดู
ครับ ครับ
หน้างานด้วยนะครับว่าเกมคู่นี้ลองถ้ามีใครยิงประตูขึ้นนำสมมติยิ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าสุพรรณขึ้นนำนะครับ
ครับ
สกอร์ออกสูงแน่นอนเชียงใหม่เป็นฟุตบอลที่เปิดเกมรุกเข้าหาแล้วก็ บุกแบบชนิดที่เรียกว่าบุกหลังเปิดอะนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเชียงใหม่เล่นในระบบนี้เล่นวิธีการแบบนี้พวกเขายิงประตูได้
ครับ
เกมที่ชนะพวกเขาคือพวกเขายิงประตูได้มากกว่าประตูเสีย
ใช่ครับ
แต่ว่ามันป้องกันประตูเสียไม่ได้คลีนชีทนี่มีน้อยมากสำหรับเชียงใหม่
ครับขณะที่สุพรรณบุรีอย่างที่บอกกันนะครับพวกเขายิงเกิน1ประตูครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนเมษาที่เอาชนะโคราชในบ้านของตัวเอง3-1นะครับวันนี้ต้องดูว่าโคราชจะสุพรรณบุรีจะทำได้เหมือนเกมโคราชหรือเปล่านะครับแต่ว่าช่วงหลังๆก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาฝืดมากนะครับ
ครับ ครับ ผมมองว่าเจ้าถิ่นนะครับเชียงใหม่ มีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะนะครับแต่จริงๆว่าเกมนี้สูสีมากๆนะครับ
ครับ
แต่ถ้าจะมีใครสักทีมหนึ่งที่ชนะนะครับยังเชื่อในความคมของเชียงใหม่ที่น่าจะมีมากกว่าสุพรรณบุรีสุพรรณเล่นสวยก็จริงนะครับเล่น
ครับ
ช่วงหลังรูปแบบเกมดีขึ้นก็จริงแต่ว่ายิงประตูได้ยากมากๆนะครับ
ผมก็มองแบบนั้นนะครับว่าวันนี้เชียงใหม่มีโอกาสขยับไปเป็น27คะแนนผมมองแบบนั้นนะครับ
ครับ นะฮะนี่เป็น พรีวิวเกมการแข่งขันนะครับซึ่งหลังจากจบเกมเนี่ยเราจะกลับมา Behind the Game กันพร้อมกับรายการฟุตบอลไทยวาไรตี้ตามปกตินะครับที่จะมีข่าวๆอื่นๆทั้งข่าวทีมชาติมาฝากกันนะครับก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับส่วนมากจะเป็นคอมเมนต์ที่เชียร์ทีมรักของตัวเองนะครับมีทั้งสุพรรณทั้งเชียงใหม่นะครับก็เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะรู้ผลการแข่งขันกันจะเริ่มแข่งขันกันเวลา
ครับ ครับ
18 นาฬิกานะครับหรือ 6 โมงเย็นนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวชมเกมการแข่งขันคู่โทนนะครับคู่ตกค้างของฟุตบอลไทยลีกระหว่างเชียงใหม่กับสุพรรณบุรีกันครับแล้วเดี๋ยวหลังจากจบเกมนะครับวันนี้จบเกมกัน2
ครับ
ทุ่มนะฮะเรากลับมาเจอฟุตบอลไทยวาไรตี้แล้วก็
ครับ
Behind the Game รวมทั้ง ผู้สื่อข่าวของเราที่จะรายงานจากขอบสนามว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ